สวัสดีจ้า วันนี้แซ่บมากินข้าวนำยายเด้อ ข้าวแลงนำยาย วันนี้ยายลงมือทำกับข้าว วันนี้ยายเอ็ดเพื่อเนี่ย นี่ยายจะแกงเห็ด
นี่นี่นี่แกงเห็ด
แกงเห็ดขอนขาวกับนึ่งปลานิล
เห็ด ตอนนี้ซีพี
แกงเห็ดขอนขาวมี นี่แน่ส่วนเครื่องปรุงก็มีเห็ดขาวตัดดินเห็ดแล้วล่ะ กับไผ่ตู้ใช่ไหมไผ่ตู้ดิ
ไปตู้เล่น
ไผ่ตู้
แมงลัก แต่มาคิดก่อนเลยเนี่ยซอยแม่มันเฮ็ดกิน
นี่พริก มีเผ็ดฮะเลยเห็ดเฮาไม่หลายฮะเลย
แกงถ้วยเดียวพอดีกิน
ข้างในคนตับ ซื้อหม้อให้เราเตรียมแกงเห็ด นี่ น้ำ ไว้ใช้เสื้อแกงเห็ดน้ำแกงเห็ด ไม่หลายฮะเลยน้ำพอประมาณแบบนี้ละเห็ดเฮาไม่หลาย
อืมแกงถ้วยเดียวแกงพอดีกิน เอาซาจุ่มไปเลย
อืม นี่นี่ เครื่องปรุงก็มีมะพริกแต่มะพริกซื้อแล้วกัน
นั่น แมวก็มีได้ทั้งเรื่องกู
มะพริกซื้อ
เพื่อความสะอาดเรียบร้อยเราต้องล้างซุป
อืม น้ำแกง
อืม
น้ำแกงเห็ดก็ซื้อมะพริกแล้วละจะซื้อไปอีก
เอาค้างไฟไว้ก่อนตั้งปรุงไปนั่นก็ได้ เนาะ
อืม ยายตำน้ำพริกใส่น้ำเรียบร้อย ตั้งไฟแล้ว ใส่น้ำปลา ผงชูรส นี่
ชูรส
นี่เสื้อลายให้เลยซ้ำนั้น
มาหลายแล้วนะ
ปลาแดก
มาหลายแล้ว โอ้แม่
นี่เราเตรียมน้ำแกงแล้วละก็ค้าง ตั้งไฟไว้ให้น้ำเดือด ระหว่างเฮาทาเฮาก็มาหมักปลาก่อนเนาะจะหมักปลานิล ที่เฮาสินึ่ง ปลานิลนี่ก็ นี่ ปลานิลที่เขาที่
สดสดที่เขาคู่เขาแล้วล่ะ
ที่เขาโค่แล้วล่ะซื้อมาจากตลาดตัวนี้ตัวเยอะๆตัวละสามสิบห้าบาท
เอาบอกไม่แน่นี่
อืม ตัวใหญ่เติบ สามสิบห้าบาท
เขามักมาเนี่ยแหละได้ไหมเขาพูดกระเทียมเจอเนาะ
อืม อืม
ฮะ
นี่ ขั้นตอนการหมักก็มีกระเทียม
โอ้ น้ำห่อนแล้วเอาเห็ดลงก่อนด้วย
น้ำแกงเห็ดเรากำลังเดือด เอาใส่เห็ดลงไปเลย ใส่เห็ดลงไปเลย ปิดฝาไว้ก่อน นี่ก็ใส่กระเทียม
ซอสไฟเขียวมันจะได้
กระเทียมนี่สูตรยายแซ่บซื้อซอสภูเขาทองซอสปรุงรส
ซอสปรุงรส เฮาซื้อปลาอีเขาโคมาแล้วถึงเขาก็ปรุงไปได้เนาะ
อืมแล้วก็ผงชูรส
เขาก็ไม่ซื้อมา
นี่แล้วก็ซื้อผงชูรส จักหน่อย เราซื้อเครื่องปรุงแล้วเราก็ เอาปลาซื้อเพิ่มทูเครื่องปรุงซื้อมันทูปลา กระเทียมยัดซื้อข้างในปลาซื้อท้องปลา ก็พับ แบเลยบ่ไม่ได้พับบ่
อืมครับเปิดผมจะสูตรอันนี้มันก็สูตรไปเลย
อืมแล้วก็ซื้อ ผักผักเราก็ซื้อใส่ผักดอกเหลืองซื้อที่หลังเนาะ ผักมันละสุกก็สุกเร็ว
ติ
อืม
ไม่ได้ละ นี่นะมันซื้อของคนแม่นติ
ยายเสียบซื้อผักพร้อมกันกับปลาเลย
อืมผักมันมันยอดใหญ่อยู่ จังสุก อืมตัวนี้มันก็นานสุก
แกงเห็ดนานแล้วจักหน่อยก็สุกแล้วล่ะก็ปิดฝาซึ่งฝาซึ่งได้ไหม นี่แกงเห็ดสุกเราจั่งละหืนข้าง
แป๊บเดียวสุก
นี่เห็ดเรากำลังละสุกแล้ว
ก่อนเฮาละปรุงเฮาก็พิมพ์ไปตู้ลงได้เลย เนาะสุกแล้วได้นะเด็ก
เห็ดเห็ดเฮาสุก
เห็ดมันมีหลายมันข้าวเดี๋ยวมันก็สุก ชิมกันดู
เห็ดสุกได้ที่แล้วชิมก่อน จาง
รู้จักจะมัน คือมันกระโดด คือน้ำตาลมันมันขึ้นแห้งแล้วเนาะ
เออเสิร์ฟปลาแดกโอ้เสิร์ฟน้ำปลา ยายแซ่บ มักสิเฮ็ดจางจักหน่อย ได้เติม
โอ้ดังแห้งเนาะ เฮารู้จักรสชาติมันเฮาโพแล้วเฮาจังได้ทิมมันนี่ซื้อได้ปะเนี่ย
ไฟตู้
ไปตู้อย่ามันสุกโพด
ใบแมงลักใส่ลงไปแล้วนะ
โอ้หอมเด้อ แล้วก็พอได้เนาะ
อืมแล้วก็ปิดฝา
เอามาปิดกันแล้ว
นี่แกงเห็ดเฮาสุกแล้วยายก็ทอดปลา ทอดปลาหวาน นึ่งปลาเฮาอีกขั้นตอนสุดท้ายเพราะมันดุมันถึงกับหมู่ น่าสุกกับหมู่ ปิดได้ไหมคะน้ำถือน้ำมัน มันทอดปลาหวานนะจ๊ะปลาหวาน มาแต่นำเนี่ยตึงเนี่ยตึงเอาเหอะ ทอดปลาหวานกินกับแกงเห็ด
มันไม่นานก็ ลายมาแล้วนะ ได้ อืม
มาพอละ เนี่ยตัว
น้ำนั่นอย่างนี้
อืม
เออ โย
เก็บเก็บแห้งแห้งละ
พอดีแล้วล่ะ
โอ้
เข้ามาเลย ซี่โครงมันมักไว้บ่ มักไว้ที่พ่อมันเสาบ่
มื้ออื่นจะมา
เอาเพื่อน้ำเหม็นมัน
มาเขียนเขายังนั่นบอก
นี่ยัง
ทอดปลา สุกแล้ว สุกแล้ว
คือไง เห็นเล็กล็อกประตูแล้วบอก อืม อืม
ทอดปลาแล้วแล้วก็ค้างหม้อค้างซึ่งนึ่งปลา
อืม มันมันไม่ดังตัวเขา
ไม่ดำแล้ว
ตัวไม่ดังตรงนี้ค่ะคือ
ทอดแกงเห็ดก็ได้ ทอดปลาสุกละ ทอดปลาหอมๆ ยายกำลังมาตักแกงเห็ดเอา
โอ้จะหอมแท้
นี่
พอเราไม่กินข้าวแลงก็ได้กินคือเก่า
แกงเห็ดขาวฮ้อนๆ
โอนเอาโอนเอา
เทเทเลยไหม อืม หอมเถอะเด้อ
อืมเอาเสื้อผ้าของ
นี่
ไอ้ตู้ละลาย
กับข้าวห่อแล้วแล้วเนาะแต่มื้อนี้ก็ดี ข้าวแลงนำกันเด้อแฟนคลับก็ได้
มานั่งสิมามากินข้าวปุ้นนั่นน่ะเรียกมา
มีมีนึ่งปลานึ่งปลานิล
นั่งนะแม่บอก
โอ้ย แกงเห็ดขาว
มาเปิดเปิดติ๊บเขาเลยเร็ว เอาไม่เอาเพชรเพชร
อันนี้ ข้าวปุ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวว่ามันเรียกเอาเออ
<laughs> เดี๋ยวเรียกแปลเพิ่นละเสียเห็นข้าวปุ้น ปุ้นปุ้นเดี๋ยวกับทอดปลาหวาน นี่เปิดติ๊บข้าวกินเองเลยเสียบ นั่งก่อนหมู่ซีบยิ้มหวานกันลูกหันมานี่
ยิ้มหวานก่อนลูกยิ้มหวานก่อน
เสียบกินข้าวกับยายเด้อจ้ามื้อนี้ กินข้าวเองเลยวายเปิดที่พูนนะเปิดพุงนำค่ะนี่ ปิดไว้ลูกปิดไว้วายพ่อดาวเขาซะสะดือ
มากินปุนมะ
ปุนมาแล้วปุนมาแล้ว
มานั่งสิมะ
นี่จะจำเจี้ยวกันนะ
กินข้าวน้ำยายกันนะเล็กเด้อ
เออมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
เอา
แม่ผมฟู
ไหน
เอาหลานนอนต่อ
เออ กินบ่นี่
นี่จ้ะ
เอาเข้าเสื้อสะดือบ่นะลูกมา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 พี่
กินข้าวน้ำกัน
นี่เด้อ
ซิบ ยิ้มหวาน
ยิ้มหวานก่อนลูกยิ้มหวานก่อน
สวัสดีค่ะก่อนนี้เร็วๆแม่จะเอาข้าวปุ้นเนอะว้าย
ร่างกายบอก
เด้อจ้ากินข้าวน้ำกันเด้อ
ออกมา ป่าเนี้ยจ้าจ้า
แซ่บขี้ดื้อ
อ่า
แซ่บกินปลานึ่ง
สวัสดีค่ะก่อนน่ะคุณแม่ทำกองผมไหมลูก
สวัสดีค่ะ
มาสิ
ไป
ไปไปไป
กินข้าวน้ำกันไปปะ
มาเรียกยายจะพาไปขี่ไดโนเสาร์อีกเนาะ
เอาเลยอ่ะ
นี่หนูเรียกปอนข้าวปุ้นมาค่ะ กินข้าวปุ้นมาเลยเนาะโอ้ยคนกินคนกิน โอ้หนูกินปลาอยู่ค่ะ
หนูเก่งจังเลย
หนูกินปลาอยู่ค่ะคุณยายป้อนปลาอยู่เนาะลูกเนาะ
ข้าวมานำไหม
อุ๊ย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 
ว่าคนเลยเราเรียกคนเลย
เพื่อกินนะกินไหมนะมีต้นเลย
จะกิน
นี่ไปจับลูกแม่แม่แม่เอาช้อนมา
เผ็ดเด้อ เผ็ดแล้ววะ
ช้อน
เสิร์ฟป่า
บอกอืม
เขาก็แกงเห็ดหาวก็นึ่งปลาจ้ะ
อันที่ลูกที่
เอาป่าทอด
เอาสองอันบอก
ปลาหวาน
เดี๋ยวจะดู อัน
เขาแบบ
อืม โอ้ยเออโอ้ยเลยมีจิ้มรู้มีจิ้มมันโอ้ย พี่นู่นไหมพี่นู่นมันเห่าดักแต่ได้เนาะ โอ้เอาเขา
ข้าว
นี่บอกภาษาตัว
ภาษาลูก
อืมใส่ใส่ส้มตาข้าวเหนียวเลยอะ
ข้าวไป
อ้าวอูปอนใหญ่นำ
อ้าว
อืม
โอ้ยป้อนกันเลยป้อนสองคนเลย
ส้มป่า
ส้มนะเสียบเสียบต่อคนอยู่ มาทางนี้มานี่
ไปคนได้มาหนูแล้วแม่รู้มา
มาเร็วเดี๋ยวน้องสาวกัดมือได้เลย เฮ้ยสาวของเสลอ ฮะ ไม่เอา
โอ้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 
เดี๋ยวน้องสาวกัดที่บอก กัดงม อ๋อยายก่อนด้วยเดี๋ยวสาวของเสลอ
อืม
โอ้ยโอ้ยมันละแสบท้อง
มาถ้าพี่รู้มาถ้าพี่มาเลยเครื่องแม่น่ะมาเร็ว
ดีแล้วนะ
แล้วแม่กินข้าวน้องๆเยอะเขาด้วยน่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มาเร็ว อืมเผ็ดเส้นเจียวได้นี่นี่แซ่บ
ได้เลย
อืมอืมน้องสอนจอมแทงไว้บ่เต็ม
อืม เดี๋ยวนอนบ่นะลูก
แสบลิ้นนอนแล้ว
มาแล้วพี่มาแล้วพี่ ไปเสียบแม่หนองไห้เนาะ
อืม
อืมอืม อุ้ยเสียงเปื้อ เพชรบ่ลูกแมวจุดการเพชรเด้เนาะ
นี่
จ๋า
เล็ก ของเราเล็กลูก แสบมีนั่งเลย
เออ
โกปะ อืมอืม
อืมอืมเอาอืม มาเร็วกินข้าวเร็ว
อืมแบบคือ
เฮ็ดเออเออ เบิ่งมันโหนั่งเบิ่งโห มาเร็วลูกมาเร็ว ไปสร้างน้ำหนักดูได้ใจกิโลเลย เนี่ยมันมี ไปสร้างน้ำหนักไปเร็ว ยานยานกูเอ้ย ยานกูลูก หนูกลัวอะไรคะ
เอาเขามาเลย
โอ้ยเพื่อนอ่ะ พระเจ้าอยู่หัวนะลูกสาธุนะ
ถือเขาคำแน่
ฝันว่าจะน่ะ
เนาะเขาเอ็ดเป็นจานได้ ไปสอนมันหนึ่ง
แสบหน้าสอน
กินผักนี่ละลายนะลูก
เออกินเนื้อจ้ะ
กินคนละคน
ข้าวปุ้นเส้นไม่หมดแล้วปะ
อืม
ยัง
อืม
อยู่เลย
ขอบคุณ
ใหญ่เก่าเลยเนาะ
ไม่ลูก ก็ลูกปลาสด แม่ตีอย่าลงอย่าลงขอบคุณนะลูก
มีแม่ ที่ตลาดสูที่ยายลงขอบคุณคน
ต่างหากบ่
เออ
ไหนลูกไหน ไหนคะ
มันจะเสียบโกนยายไม่ได้โกนแม่
กินอยู่บ่ป่ากินอยู่บ่ป่าเด้
กินปลาเร็ว
กินปลาด้วยลูกอืมอืมแม่พาน้องกินปลา หนูก็กินปลาลูก นี่ไปพุ้นนะกาแฟหอม
ไดโนเสาร์กัดมือ
เว้ยมาโนเห่าเลยมาโนเห่าเลย
เอามานี่ลูกเบิ้งแล้วละเจ็บ
เห็นบ่
เจ็บเป็นตากล้องแล้วมาบีเร็ว
เก่งเก่ง เก่งเก่งมากนี่มามานั่งพี่มาจะเห็นทิศนะเร็ว
ๆมาพี่เร็ว
เร็วมานั่งสักอันลูก
ๆได้ยัดฟ้าจับลูกจับ
มาเร็วมาเร็ว
นี่แม่แนวลินพุ่นไปหายายก่อนเร็วๆมากินปลาก่อน
อันนี้แม่มากินปลานี่น้องมากินปลา อืม เจ็บคักแท้น่ะ
ให้เซอร์ให้เซอร์ยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานก่อนแม่จะให้ลิน
ยิ้มหวานก่อนยายยายจะเออลินเร็ว
เสียบขี้ดื้อเสียบแสบกุ่น กอง ไปหายายก่อนไปเร็วๆ
มาเร็วมาเร็ว มาเบิ่งดูนี่นะเด้อ กินน้ำกัน
แสบกุ่นกอง แสบมาจิ้มกองลิน
ยาว หืม โอ้ย กี่กระโดดเด้งดึงซะเลยลูก โอ้ยเก่งหนึ่งสอง
ย่างไปอีย่างไปกระโดดให้ยายบ้างก็คือไป
หนึ่งสองสามโอ้เก่งอ่ะกระโดดพี่เด้งดึงพี่อ่ะสมมติว่ากระโดดเด้งดึงอ่ะหนึ่ง
อันนึง
คนเก่งของคุณยายกระโดดเด้งดึงลูกกระโดด
สอนใส่แต่มีแม่นสอนชมเนาะ
อืม มีเป็นเผือเป็นเออ
อืมกระโดดได้ต่อ
เอามาเตะสอนเออยายตีเอา
ตีพื้นพอ
อืมเอาลูกกระโดดวะนี่นั่นแล้วนั่นแล้ว
เสียบกี่ดื้อ
อืม
อะปะ มาเล่น
เดะ
เด็ก
เธอบอก
โอ้ยยายเถอะโอ้โหโห เออน้ำทิพย์หลมบอก เอาลูกกินข้าวปุ้นต้องกระโดดเด้งดึงเร็วๆแม่พาน้องกินข้าวเร็วๆเอา
ป้าป้าไปกินข้าวนะแม่ป้า มาเด้อมาเด้อแม่อ่ำก่อนได้นี่
หนึ่งสอง
นอนลงมาให้นี่
จ้ำ
อ่ะตู้ตู้มานอนสิลูกมา อ่ะเตี้ยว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 
คนมีแม่แมว
อ่ะทำไม เออ นอน นอนเซอนอนเซอ
พี่มันนอนแคมยายพี่
นี่รับแล้วนี่
เอาไป
รีบรับแล้วเนาะ เอารับแล้วรับแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวเขาเว้ย ทางจะปวดหลังกินจะเยอะ จ้าลูก รับแล้ว มากินผักหนึ่ง
หนึ่งสอง
ซ้ำกระโดดโค้มพาเขาเลยลูก
สาม หนึ่งสองสามเลย ช่ำ
ซ้อนมาซ้อนมา
อ่ะเอาซ้อนนี้แล้ว นี่นี่นี่มากระโดดให้ยายบ้างดูนี่ พัดลมพัดลมแล้ว
หนึ่งสองยับยับพี่กระโดดเด้งดึงนะพี่ เอาหนึ่งสอง อุ้ยเก่งเดี๋ยวน่ะ แต่ผมบอกรู้ คุณ อืมเก่งเก่งคุณอ่ะอืม อุ้ยก็เก่งเลยเนาะเนี่ยช้างอะไว้สโลกเต้นช้างอะไหม ช้าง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 เนาะ เขาเต้นเหรอ มาโอ้เขาเต้นช้าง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  น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวง ท้องเรียกไส้งวงเรียกว่างา มีหูมีตา หางยาว กาบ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  เขาเต้นกันเลยบอก ช้าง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  ในน้องเสาเอจะลืมไม่รู้ บอก เขา เขาเขาเต้นบอกรู้เขาเต้นช้างมีบอก ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวง
น้องเบิ่งแซ่บเต้น
มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างาอาเสือมีหูเด้หูหู มีหูมีตาหาง
เฉา เฉาห้องเฉลอ
เขาบอก อืม อืมเขากินข้าวไหมเนี่ยเหรอ
ช้าง
เขาเต้นอยู่ มาลำสวยก่อนถูกไหมมามาผิดแค่ โอ้เอาช้างบอกเอาช้าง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  เสาเอ้ย
เจอนกเขาอ่ะบอก
เอาสื่อสื่อโอ้
โอ้
เอาบัมบัมเจ้าโกะนะไม่รู้เอเตอร์บัมบัมเจ้าโกะ ฮัลโหลฮัลโหลจับใจ สายน้ำหลังไหล
เออเคยเล่นนะ
สายน้ำหลังไหลกระทบหาดใจ เมื่อคืนคืน
วินเนอร์
บัมบบัมเจ้าโก ไปเลาะสนอจับใจ สายน้ำหลังไหล สายน้ำหลังไหลกระทบหาดทรายดังคืนคืน เอา ร้องอีบรู้ไม่ได้กินแล้วเขา
ช้าง
ช้างบอกเลย ฮะ บัมระบัมเจ้าโก
อ่ะเสื้อเสื้อ
ไปเลาะสนอนู่นไหม
เอายิ้มหวานเสื้อกล้องก่อนเลยบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก็ให้ยายร้องเพลงเอ้ย
บ๊ายบายยายจะร้องเพลงให้ฟัง
นี่แม่นใหม่เนี่ยแสบกองแล้วนี่ลูก
รู้อารมณ์ลง
น้องฮัลโหลเสื้อกอง
โอ้ย
ไปเฮ็ดได้ยายบ่ลูกฮะ
โอ้เกากระโดดเนาะ เอามาแล้วมามาพิมพ์มาบัง
อ่ะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เออ
อ่ะบ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายก่อน
อ่ะบัง อ่ะบ๊ายบายก่อนยายจะให้ร้องเพลงยายจะร้องเพลงให้ฟัง
บ๊ายบายค่ะ พบกับแสบใหม่เด้อจ้า
อ่ะบ๊ายบายไปทางแม่ค่ะ
บ๊ายบายเร็ว
ทางนี้ทางนี้
อ่ะ น่าเอ็ดอ่างอยู่
อืม
ล้มบ่ลูกเอาลูกอ่ะบ๊ายบายยิ้มขอบคุณค่ะแฟนๆก่อนลูกขอบคุณค่ะแฟนๆก่อน
พบกับแสบคลิปหน้าเด้อจ้า ฝากติดตามแสบขี้ดื้อนำแหน่เด้อ
คุณคุณอ่ะโอ้
บ๊ายบาย
ยดื้อได้แม่กับท้องปู